สวัสดีพี่น้อง ลงทงหน้ามือนี่ ขาไปตะพุ่นก็แม่นหนทางไงหมู่บ้านพี่น้องจ้ะ ลงทุ่งนาพามาหาเก็บผักพี่น้อง <laughs> ดูเบิ่งงามคักงามเนี่ย เก็บเอาก่อน หลายหลาย ไปเทิงมากันนี่เหี่ยวขึ้นนี่ ผักแดงๆก็กินสมแซ่บแซ่บพี่น้อง อืม อืม น่ะ หาแต่สิสุกรุ่นหมู่เด้นี่เนาะ ก็สิพาไปเก็บผักว่าซั่นพี่น้อง เออ จะพาไปหาเก็บผัก เห็นไหมมา เห็นพุ่นนะ อู้แล้วมึงพวกนี่อืมอีแม่อีแม่อีแม่ งามคักเนาะพุ่นนะ น่าสิเอาได้นี่ เดี๋ยว แล้วมึงพวกนี่นะ อืมอ่อนซ้อน อืม เก็บเอาก่อนพี่น้องอืม ลังมองกัน มอเตอร์สีสุกพี่น้อง ตอนซ่อนเนาะ <laughs> ไปล่างดีๆ แบล็คบุรี อืม อืม เอ๊บโอ้ย อันนั้น มันตำแยฝรั่ง ไปล้างดีที่แช่น้ำเกลือไว้ ว่าช่วงนี้แมงวันเจาะหลายเด้พี่น้องช่วงนี้ กำลังสิเบิดแล้วเนาะ เบิดแล้ววะ อืม เบิดแล้ว หาเก็บผักพี่น้องบัดนี้ อืม แบล็คเบอร์รี่ ซ่อน หาเก็บผักเป็น ลวกโอ้ยที่แดดเลยเดี๋ยวก็แดดเดี๋ยวก็บด ผักกาด อืม อืมเก็บผักกาดนี่พี่น้องนี่ ไปลวก อืม มันอยู่ใกล้ห้วยเพิ่นเราออก มีสุผักด้วยนี่พี่น้องคนนั้นเห็นบ่นี่ นี่ กาด ผักกาดน้ำ อืม ออกดอก ใส่หวยเพิ่นเอาออก กาดน้ำมีผักลิ้นปีด้วยนี่ ลิ้นปี กาดป่า ปลาฮาดงามเนาะมึง หัวรั่วอยู่ ธรรมดามันก็บ่ค่อยมีแล้วล่ะพี่น้องจ้าบัดนี้เพิ่น ตัดแล้วมันไกลหวยมันซุ่มนะ ก็เลยออกมันก็เลยเกิดโป่งขึ้น อุดมสมบูรณ์ลังหมอง <laughs> ไปลวกกิน แกงกินอ้อมเป็นเนี่ย นี่มันผักอันนั้นตั้งโอตั้งโอแบบว่า ลิ้นปีตั้งโอก็เอิ้นเนาะแล้วแต่ผู้สิเอิ้นเนาะพี่น้อง อืมแล้วแต่ผู้สิเอิ้น แต่ละซองเอิ้นซื้อผักบ่คือกัน <laughs> ไปไปเลาะน้ำมันออกเพิ่นแก่ออกอ่อนอ่อนเพิ่น เดี๋ยวก็แดดเดี๋ยวก็บดอากาศ <laughs> บ่แน่นอน อากาศ กินผักป่าตามป่าตามเขาพี่น้องเอ้ย <laughs> ผักบ้านก็ซื้อคือกันล่ะ ซื้อเป็นบางอย่างเนาะ บ่ได้ซื้อเบิดทุกผัก เป็นบางผัก บางผักเขาก็บ่ได้ซื้อสินะพี่น้อง อืม อืมงาม ดอกมันสีเหลืองๆนี่ เป็นผักกาดน้ำ อืม ต้น หัวอัน อืม เราไปแก่ๆคนออกนี่ อืม ลางหม่องก็บ่มีแล้วลางหม่องก็มีพอได้เก็บ พี่น้องลางหม่องก็บ่ค่อยมีแล้ว พี่น้องมาเลย อันนี้ผักอันนั้นนี่นี่มันหัวแต่สิขึ้นเก็บเอาก่อน บ่ทันได้เป็นลำอยู่นี่ นี่ ผักไร้โคน นี่ นี่ ผักไร้โคนพี่น้อง เก็บสุผักที่กินได้ ไปลวกไปแกง ถ้าเพิ่นเป็นลำแล้วมันจะขมตัวเป็นลำเป็นดอกแต่เป็นจังซี่แล้วก็บ่เป็นไดพี่น้องบ่ขม ผักไร้โคน อืม อืมผักไร้โคน เป็นเบี้ยอยู่พี่น้องหาเบิ่ง อืม อันนี้เป็นเบี้ยเพิ่นนี่ อืม นี่ต้นใหญ่เพิ่นน่ะต้นใหญ่นี่เห็นเด้ นี่มันสิเป็นลักษณะนี้พี่น้องผักไร้โคน นะ นี่เป็นเบี้ยอยู่นี่ อืม บ่ทันได้ใหญ่อยู่เนาะ บ่ค่อยมี หาเบิ่งโดนนี่ล่ะนี่ นี่ อืม อืม แดดแดดพี่น้องจ้ะ แดดแน่ บ่มีละเบิดละ มีอยู่พี่น้องแต่ว่าต้นน้อย ก่อนน้อยๆนึงบ่ทันได้ใหญ่เนาะ เพิ่น ตัดหญ้าแล้วเพิ่นโป่งขึ้นนี่เด้ อืม อืม ผักป่า ปลอดสารพี่น้องเอ้ย อืม มีแต่ผักดีๆทั้งนั้นเลย อันนี้เดี๋ยวเขาสิเรียกเอาไว้แก้มันออก เดี๋ยวสิ ไปเลาะเอาเบิ่งว่าอันกันนะ อันนี้ก่อน มันก็ได้เก็บคนนี้ เพราะคนแก่คักแล้วเนาะ นี่ อาจจะหยอดจักหน้อยกัน เอาอ่อนๆเพิ่น โอ้กระบิดเลยผักลืมผัว กินสด เอาไปแกงตัวพี่น้องแกงก็แซ่บไปเด้ เวลามันสุกมันออกสมๆคล้ายๆผักสมผักขมบ้านเฮาไหมลองมึงเด้อพี่น้องจ้านี่ผักอันนี้นะ นี่ เคี่ยเป็นเคี่ยอยู่นี่ นี่ ผักลืมผัว <laughs> เก็บผักไปกิน นี่เขาก็สิลิเอาใบแก่ๆเพิ่นนี่ออกนี่พี่น้องนี่นี่ ลิเอาใบแก่ๆเพิ่นออกจังซี่เนาะ ลิใบมันออกสิพี่น้อง มันแก่นี่ เฮาสิไปแกงหรือเฮาสิไปออมจั่งซี้ก็ได้เด้อพี่น้อง ผักตัวนี้นะ ผักอันนี้ ใบโคนเบี้ยเพิ่นอยู่นี่ ที่ละพี่น้องหาเก็บผักเก็บผักไปซั่นละช่วงนี้มีหยังให้เก็บก็เก็บไปเฮ็ดไปซั่นละพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ซีเรียสเลิกจากการจากงานเขาปกเขาป่า หาเบิ่งปอกเบิ่งผักก็ซั่นละหึ จั่งสิได้เฮาก็เก็บจั่งซี้ อืมงาม อืมได้หลายผักอยู่เด้มื้อนี้ อืม ผักลืมผัว นี่ผักกาดน้ำ ผักกาดป่าได้หลายอยู่พี่น้องมาเก็บผักไปลวก ไปแกง กินน้ำคู่มือเนาะ เพิ่นยังคอมเมนต์มาอยู่เก็บไปคู่มือเอาไปกินเลือกไปทิมเอาไปกินแล้วพี่น้องจ้ะบ่ได้ทิมเด้อจ้ะ ว่าเฮาบ่ได้ซื้อเนาะมันผักฟรีผักปลอดสารพร้อมพี่น้องเกิดจากธรรมชาติ ผักหยังกินได้เฮาก็เก็บสินะ เก็บซุมื้อกินคู่มื้อเข้าห้องน้ำคู่มื้อ <laughs> นี่ หลายๆ หลายๆผักมื้อนี้ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่เขามาเบิ่งช่อง Melly Happy พี่น้องจ้ะ ได้หลายเติบ พอแล้วพอได้เป็น ลวกไปแกงจ้ะ